เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีประเสริฐเลขาธิการพรรคเพื่อไทยรับคำตัดสินคดีบ้านหลวงนายกรัฐมนตรีไม่เป็นไปตามที่คาดหวั่นอนาคตระเบียบหน่วยงานกับรัฐธรรมนูญอะไรสำคัญกว่ากัน เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีศักดิ์สยามขานรับนายกรัฐมนตรีคิดของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนพร้อมเร่งรัดเบิกจ่ายงบปีหกสี่ล่าสุดตั้งคณะทำงานก่อติดเมกะโปรเจกต์หวังเดินหน้าตามแผน เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันพบโควิดในพื้นที่ยังไม่กระทบการท่องเที่ยวย้ำมาเที่ยวได้ไม่ต้องกักตัว ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภาคใต้ยังมีฝนตกหนักน้ำท่วมหลายพื้นที่ขณะไทยตอนบนและกรุงเทพมหานครอากาศเย็นลง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup